สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรา เราอยู่ในเกม Hungry Shark World ติดแต่เกมนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเอ่อฉลามหัวคอน หลังจากที่ไม่ได้เล่นฉลามเอ่มฉลามตัวที่มันยังไง ฉลามที่ผมชอบมานาน ฉลามที่ผมชอบมันจะเป็นตัวอ้วนๆใหญ่ๆ แล้วในที่สุดกว่าจะมาถึงฉลามตัวนี้ เล่นแป๊บเดียว อืม ลงคลิปวันละวัน <laughs> เล่นเกม Hungry Shark World จนติด ตัวนี้ปลดล็อกมา เล่นเลย เดี๋ยว skin มันคือ Iron Man กี่บาท สามสิบห้าบาท ผมมีสิบเจ็ดเพชร มันไม่เรียกว่าบาทหรอก มันเป็นเพชรอะ เดี๋ยว โอ๊ย ทำไมเลื่อนยากจัง อันนี้ ตอนนั้นผมลืมใส่กระทะมา แล้วก็เอิ่มตรงนี้ โอ๊ย ผิดผิด อันนี้ ผมว่าอันนี้ดีกว่า โอเค ใส่ไป ส่วนหัวก็จะเป็น ทำไมเลื่อนไม่เจอ อันนี้สี่สิบเพชรเลย อันนี้ดูโฆษณา นี่นี่นี่ ชึบ ใส่ไป แล้วก็ตรงนี้ ผิดอัน เนี่ย อันนี้มันสวยแต่มันยี่สิบห้าเพชรเอง แต่ผมมีสิบเจ็ดเพชร แต่ผมจะใส่อันนี้ เอ้ย ผมลืมไปว่าผมปลดล็อกอันใหม่ด้วยนะ เป็น เฮ้ย ทำไมไม่เจออันใหม่อ่ะ อันใหม่อยู่ไหน ไม่เจออันใหม่ อันใหม่ของผมอยู่ไหนอ่ะ มันเป็น มัน มันอยู่ไหน อันใหม่ของผมอ่ะ โอ้ย เลื่อนยาก อัน อันนี้ อันนี้เหรอ ของผม ไม่เจออัน อ๋อ ลืมไป ลืม ลืม อันนั้นมัน อันนี้คือผมเพิ่งปลดล็อกครั้งแรกอันใหม่ของผมเนี่ย ผมนึกว่ามันคืออัน อันเนี้ย <laughs> ผมนึกว่าคืออันนี้เลย แต่พี่แพ้ไม่ใช่ สงสัยผมฟันเยอะไปหน่อยเนี่ย โอเค ผ่านไปสามนาทียังไม่ได้เล่นอะไรเลย โอเค รับได้ จะไปไหนดี เอ่ม ไป แอดแรง แอตแลนติก ผมอยากได้ skin ฉลามตัวเนี้ย แต่ว่าตัวนี้มันเป็น skin ของ เอิ่ม มันเป็น skin ที่เราต้องปลดล็อกยังไงอะ เราต้องปลดล็อกโดยอันเนี้ย โดยการ ไม่ใช่รายวัน แต่เป็น เอิ่ม แต่เราต้องปลดล็อกในอันที่มันเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าที่ผมเพิ่งปลดล็อกไปอันนึง ซึ่งมันยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย มันคุ้มไหมเนี่ย กะกับการเสีย เสียเพชรไปยี่สิบห้าเพชรกับ ได้แค่อันเดียว อืม กระโดดกินไปเลย อืม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ลูกบอลอยู่ไหน ลูกบอล ลูกบอล ลูกบอลอยู่ไหน หาลูกบอลไม่เจอ โอ๊ยโอ๊ย ลืมไปมันไม่เหมือนกับ เออ ลืมไปว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลืมไปว่ามันไม่เหมือนกับ Hungry Shark พูดผิด Hungry Dragon ลืมไป ว่าผมไม่ใช่มังกร ผมมาเล่นเป็นฉลาม ไม่ใช่มังกร โอ้ย กินตูด ไม่ทัน เออ กัด กัดกิน กัดกิน ก่อนจะมาด่านนี้ก็ ลืมดูรายละเอียดกันเลย งำงับเลย เออเออเออ ขยะ นี่ที่แอคแรงแลนติกเขา เขาทิ้งขยะด้วยเหรอ ลองกินหน่อยสิแหวะไม่ได้อะไรเลย แถมยังเลือดลดเออไซเอล เออ level up พอดี เกือบเลือดลดตายน่ะเออโกลัด โกลัดกินทุกสิ่งทุกอย่างได้แถมได้ตังค์ด้วย แม้แต่ขยะก็กินได้ เฮ้ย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 อย่าจะมากัดฉัน เฮ้ย ปู ปูตัวนี้ขอกินหน่อยอือเอ้ยเอ้ย ตกใจหมด จุบอืมปูแมงมุมจะดิ้นไปไหน อืมตามกระแสน้ำไป ถ้าเจ้าตะ กระแสน้ำนี้เจ้าจะไปเจอสิ่งที่โหดร้าย โอ้ยจริงจริงจริงด้วย จริงด้วย ช่วยด้วย จริงด้วย จริงจริง พาไปเจอสิ่งที่โหดร้ายจริงๆ นี่ก็โหดนะหลายนะต้องใช้ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ในการผ่านไปด่าน เอ้ย พูดผิดโดยการผ่านไป โตยตรงนั้นทันทีเลยโดยที่ เออเออขอกินคนหน่อย เลือดจะหมดแล้วอ่าหายใจไม่ออกเออ โดยที่เราไม่ต้องผ่านตรงนี้ อืมเสร็จกับดัก อืม แต่เราก็ต้องผ่านอยู่ดี ตรงนี้ผมเคยผ่านนะ ตอนเล่นเป็นฉลาม อะไรอะ ตอนไม่รู้อ๋อจำได้แล้วฉลามเหลือทราย กินกิน กินเออคนหมดช่วยด้วย โอ้เลือด เลือดลดห่วมห่วมเลย กินก่อน โอ้ยเผื่อไปกินขยะ กินปลาก่อนเพื่อลดพิษจากขยะเอ้ยจะยิงฉันเหรอ เออหลบแบบไม่ ไม่โดนสักดอกเลย อู้ level up level up ตัวใหญ่ โอ้ย ตัวใหญ่ โอ้ โดนเต็มเต็ม level up ตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือด ไม่น่ามาด่านนี้เลย ไม่เป็นไร ฟื้นคืนชีพด้วยเพชร อืมเอาชนเออ ต้องชนข้างหน้า ชนข้างหน้า ชนข้างหน้า อ๋อเออ เฮ้ย เออ คืนคืนชีพเยี่ยม เออช่วงเวลากำจัดระเบิดอืมกำจัดระเบิดแบบ ฉันไม่ ได้เอิ่มฉันไม่ได้บาดเจ็บอืมกินปลาเพชร เสียเพชร เสียเพชรไปสามเพชรแต่กลับได้เพชรมาคืนแค่เพชรเดียว เม็ดสิไม่ใช่เพชรเดียวเออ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 หลบหลบ เม็ดมันใหญ่อะ ไม่เสียเพชรแล้วเปลือง เออฉันมีเพชรอยู่สิบห้าเอาจะหอกหัวเราะทำไม เสียเพชรแล้วมัน เสียเพชรแล้วมันโฆษณาเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ชึบมาตรงนี้ชึบ เอ้ยผิดผิดผิด ผิดอีกแล้ว อันนี้ห้าร้อยเลยเหรอ เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวผม ไปหาตัวนี้ก่อน ตัวนี้สิบเจ็ด ผ่านไปนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมผมไม่ปลดล็อกอันเนี้ย งงเหมือนกันนะ ว่าทำไมไม่ปลดล็อก ปลดล็อกชี ฮึม ถ้ามันปลดล็อกไม่ได้เดี๋ยวผม ขอลองไปดูที่ skill หน่อยสิ skill ชึบ ดูก่อนสิ มันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ ไม่อยู่ เฮ้ย อันนี้คือ เพิ่ม speed อีกสองร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ ทำให้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ขึ้น ฮึม น่าสนใจสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ขึ้น สามารถซื้อด้วยสิบเพชรได้ หรือว่าจะดูคนละ ต้องลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากยี่สิบห้าเพชรกลายเป็นสิบเพชรสี่ โอ้ยโอ้ยกดผิด ใส่ skill เดี๋ยวผมหา skill ก่อน แต่ว่าอันนี้คือ boost เพิ่มขึ้น speed เพิ่มขึ้น เอ่ม มีโอกาส drop ปลาทองเหรอ ฮึม ผมว่าผมตอนเนี้ย อัน อืม speed หรือว่า boost ดี เอาทั้งสองอย่างนั่นแหละ speed ยี่สิบเพชร ต้องดูโฆษณา ชึบ ได้มาแล้ว ต่อไป boost เพิ่มขึ้น เราเป็นสายความเร็ว โอเค ดูเสร็จแล้ว ใส่อีก skill ก่อน เอ๊ะ แต่ทำไม ใส่ อ๋อ ถ้ามันขึ้นเป็นสีแดงคือใส่ นั่นแสด งั้นแสดงว่า skill นี้ผมลืม ลืมใส่ โอเค ใส่ skill ให้หมด และไปลุยด่านที่ฝั่งง่ายที่สุดในโลก สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไง มันตัวละ มันตัวใหญ่เท่าเราเลยเหรอ ไหน สัตว์เลี้ยง ไหนอะ เอ้า อ้าว ผม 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 ผมลืมใส่สัตว์เลี้ยง เฮ้ย ลืมใส่สัตว์เลี้ยงอะ ลืมใส่สัตว์เลี้ยงก็ว่าอยู่ทำไมสัตว์เลี้ยงไม่อยู่ นี่สัตว์เลี้ยงจระเข้ กับ หลำ แต่เปลี่ยนจาก เอ่ม จากกบหลามกลายเป็นเข้หลาม เข้หลามเลย ไหนลองดูหน่อยว่า skill มันจะทำ เฮ้ยทำไมมันมีแค่ skill อุ้ยใหญ่เท่าเราเลย สัตว์เลี้ยงใหญ่เท่าเราเออกินไปกินกิน เดี๋ยวแต่ว่าอันบูทเพิ่มขึ้น ผมใส่อยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เอิ่มให้ให้ตายก่อนเดี๋ยว พูดถึงเฮ้ยอ๋อสัตว์เลี้ยงมันกินอาหารได้เพิ่มขึ้นถ้าตัวเห็นไหมกินแมงกะพรุนกับระเบิดได้เลยเมื่อกี้เห็นกินระเบิดได้นี่เก่งเท่ากันลุนดันเออเอ้ยเออสัตว์เลี้ยงมีประโยชน์ ตอนนั้นเราแทบจะทำอะไรตัวนั้นไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ทำอะไรได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ เอ่อสัตว์เลี้ยงเราสามารถกินตัวนั้นได้เฮ้ยเฮ้ยมาให้กินซะดีๆหมึกเหรอเอ้ยเมกาเมกาเออกินปลาเพชรเออเมกา ลูกเราต้องกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า อะไรรูปหัวกะโหลกก็ช่างมันช่างมัน ช่างให้หมด อย่าไปสนใจรูปที่มันยังไง รูปที่มันทำให้เรากลัว อย่าไปสนใจมันเลยนะลูก ถ้าเรามีเมกาแล้วนะถ้าเราเห็นเอิ่ม เราเห็นรูปที่มันมีหัวกะโหลกไปได้แต่ว่า ลูก ลูกไปได้อย่างเดียวพ่อไปไม่ได้หรอกเพราะว่าลูกดูสิกินแมงกะพรุนได้แต่พ่อกินไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอือปู เฮ้ยเดี๋ยวลูกเราเมื่อกี้เหมือนเห็น <gasps> เออ ถ้าลูกกินระเบิดได้แล้วไซเอลทำไมลูกถึง กินไม่ได้เราเมื่อกี้เห็นลูกกินไปเลยฮะ มากินคนหน่อยลูก ปกติลูกเรากินคนไม่ได้เออเอ้ยกินไปเลย เออพี่เคเรากิน จะเรียกว่าพี่เคไม่ได้ <laughs> ติดปากกับคำอันพี่เคในเอ่มในที่เป็นเอ่มยังไง ไดโนเสาร์น้ำโลกเออพุ่งชนเออกิน ไม่ได้เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนชู้ไม่เห็นนี่ โอ้โอ้เอ้ยช่วยด้วยลูกเฮ้ยกินให้หน่อยกินอึอึอึถ้าลูกเรากินเราก็จะเพิ่มเลือดตามที่ลูกกินอือ ดีมากลูก แต่ตอนนี้พ่อไม่เห็นอะไรที่สามารถกินได้เลยลูกช่วยกินหน่อยถ้าลูกกินตามพ่อก็จะ เลือด เลือดอันนี้ตามเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงผมอยากรู้ว่า ลูกเราสามารถกินฉลามขาวได้ด้วยไหมถ้าลูกเรากินระเบิดได้อืม ต้องลองเดี๋ยวลูกกินมันหน่อยอืออุ้ย ถ้าเรา ลูกกินกินเราได้ เราน่าจะแบบเฮ้ยลูกลูกกินฉลามขาวได้ไหมเออกินแมงกะพรุนก่อนลูกกินฉลามขาวไปเฮ้ยลูกลูกเราไม่สามารถกินฉลามขาวได้แต่ดันกินระเบิดได้เนี่ยนะ ลูกเราไม่สามารถกินฉลามขาวได้ ลูกเราไม่สามารถกินฉลามขาวเฮ้ยเดี๋ยวทำไมในอันนี้ผมใส่แค่ skill เฮ้ยผมปลดล็อก skill นี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ช่างมัน แต่ที่รู้ก็คือทำไม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้เออแต่อย่าง อย่างน้อยเราก็มี skill แม่เหล็ก ใส่เข้าไปเลย อ้าวแล้วมีอีก skill หนึ่งไหม เพิ่มเพิ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ขึ้นคูณสี่ เลยเหรอ ตัวนี้ คืออะไรกินปลาได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ อันนี้ คืออะไร ไม่รู้ฮะ สอง สอง อืมหรือว่าอัน นี้ อันนี้ก็สองหรือว่าดูโฆษณาสองครั้ง ไม่น่าจะใช่อันนี้ก็สอง ไม่รู้สิ เฮ้ย อ๋อเข้าใจแล้วคือถ้าเรา ถ้าเราซื้อแบบดูโฆษณาเนี่ยมันแค่บวก speed ให้ประมาณสองเท่าสองเท่าแต่ถ้าเราซื้อด้วยเพชรห้าเท่า ฮึมน่าสนใจ แล้ว คือตอนนี้ผมต้องการแต่ speed นะ เพราะว่าตัวนี้ช้ามาก แต่ ไปที่เดิมดีกว่า <laughs> ตอนนี้มีอยู่สอง skill แต่ผมก็ไม่รู้นะ ว่าอัน skill แม่เหล็ก ผมได้มาจากไหนอะ ไม่รู้ เออผมรู้ละ skill แม่เหล็กผมน่าจะได้มาจาก อันที่มันเป็นเอิ่ม ยังไงอะ อันที่มันเป็น อันที่มันเป็น <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดอ๋อรู้แล้วมันจะเป็นอันที่ อันสิบอันที่เป็นปลดล็อกแต่เลี้ยงปลดล็อก skill อันนั้นอะ ที่เป็น พูดไม่ได้โอ้ย ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ไม่ใช่พูดไม่ได้ ลูกโชว์การกินระเบิดกับกินแมงกะพรุนหน่อย เออ ลูกเรากินระเบิด เอ้ย กินกินเออลูกเรากินไป เออ ช่วงเวลาหาทอง เฮ้ยเฮ้ยทำทำไมผมรู้สึก ทำไมตอนนั้นมันติดติดยังไงก็ไม่รู้ โอ้ยตกใจหมด พี่แพรก็ระเบิด เฮ้ยลูก เอ้ย ลูกเรากินปลาวาฬได้ไหมอะ กินไม่ได้ ก็รู้สิว่าลูกเราไม่สามารถกินปลาวาฬได้ ตัวใหญ่ขนาดนั้น ลูกเราไม่สามารถกินได้หรอก นะ ดูสิ ขนาดเราก็ยังกินไม่ได้ โดยที่เราตัวใหญ่กว่าลูก เอ้ย ลูกกินแมงกะพรุน แมงกะพรุนตัวนี้คือเราต้องปลดล็อกไซส์ที่มันเป็นรูปเครื่องหมายตกใจนะ คือไม่ใช่ไซส์รูปเครื่องหมายตกใจหรอก ต้องปลดล็อกอันตัวที่มันเป็นยังไง ตัวสารเคมีอะไรสักอย่าง เออ ลูกกินคน เรากินแทนลูก กิน กิน เออ level up กิน เฮ้ย ลูกกินแมงกะพรุน เออ กิน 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 ชอบลูกกินแมงกะพรุน กินปลาฝูงเล็ก ฝูงใหญ่สิ ใหญ่กว่าตัวเราอีก โอ้โห เฮ้ย ลูกกินอันนี้ได้ สุดยอดไปเลย ดูสิ ลูกกินแมงกะพรุนไซส์เอ่มยังไง ไซส์ เอ็กซ์ แอล โอ้โอ้เฮ้ย คน คน อืม กินไป เอ้ย ลูกกิน กินอือกินระเบิด โอ้ย เออช่วยด้วยลูก ฉันจะตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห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 ลูกกินระเบิด อะ ระเบิดใหญ่ลูกกินไม่ได้ เออ กินก่อน ระเบิดใหญ่ลูกกิน ไม่ได้ ระเบิดใหญ่อันนั้นคือมันไม่มีไซส์อะไรที่สามารถกินได้เลยนะ เอ้ยเอ้ยตกใจหมด เฮ้ย อืม กิน อืม เพชร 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 เออป้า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  เกือบก็ อ๋อ เมื่อกี้คือลูกเราไปกิน นึก นึกว่าเราเฮ้ย เออ ชนไป ชน ชนไป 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 อืม เออ เฮ้ย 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 ลูกช่วยด้วย เฮ้ย ลูกกิน ลูก โอ้ย ลูกกินฉลามเสือได้ แต่มันใช้เวลานานอยู่นะ ถ้าลูกจะกิน ดูสิ ลูกกินหมด ลูกเราเทพกว่าเราอีกกินฉลามเสือได้ เฮ้ย ลูกเทพจริงๆ แต่แต่ว่าตรงนั้นมีฉลามเสืออีกไหม จะได้ให้ลูกเรากิน เวลาลูกเรากินเราก็จะได้ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อแมงกะพรุนสีแดงเหรอ ที่อันตัวเรากินไม่ได้ต้องปลดล็อกฉลาม กำลังจะภาพรังสี ที่มันเป็นยังไงก็ไม่รู้ที่มันที่มันมีให้ซื้อแบบเอิ่มไข่มุกด้วย เออ ตาย โดยที่มันยังไม่ยิงระเบิดมา <sighs> โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ บ๊ายบาย